สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมสมเด็จไล่ควายของหลวงปู่บุดดา ปญฺญาธโร วัดใต้พัฒนารามสระแก้วครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกัน เห็นไหมตัวหนังสือเด้งๆเลยเห็นไหม ให้ดูตัวหนังสือก่อนดูโค้ด โค้ดณสวยๆเลย ดูตาหลวงพ่อตาหลวงพ่อลึกลงไปเลยนะ <coughs> ลึกลงไปเลย ปุ่มลงไปเลย ดูพวกจีวรพวกอะไรนี้จะคมมาก มีของเก๊แล้วนะ แต่เก๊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 ไม่ไม่คมเท่า จีวรคมเลย มือเห็นไหมเล็บมือติดหนึ่งสองสามสี่นิ้ว ดูฐานจีวรคม ดูขนก ขนกเด้งไหมเด้งเด้งเลยนะ อืมแปลกใจพระราคาไม่แพงนะ หลักร้อยไปปลายแต่มีเก๊แล้ว สมเด็จมหาลาภ แม่คมๆเลยเห็นไหม ยันตอกนี่ก็คมมาก ตรงหัวยันนี่ผมบอกแม่จะคมมาก ตรงปลายยันเนี่ย พวกปลายยันนี่จะคมมาก ฟองตะกรุดเงินด้วย วัดป่าใต้พัฒนาราม มาดูหน้าหลวงพ่อชัดๆอีกทีหนึ่ง อืม เห็นไหม พวกตรงแก้มพวกอะไรปากนี่คมนะ มันเป็นพระเนื้อดินนะ พระเนื้อผงนะยังคมเลย ติด ติดจีวรด้วย มาดูขอบข้าง ยังไงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบติชมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ